ທ່ານຜູ້ຊົມຄັບ ໄປຈູດອັນນັ້ນຮຽບຮ້ອຍ ຕອນນີ້ຄືພ້ອມລະ ຈະໄປເອົາໜໍ່ເນາະ. ດຽວຈະພາທຸກທ່ານໄປເອົາໜໍ່ນຳກັນ ວ່າໜໍ່ເຮົານີ້ຈະໄດ້ຫຼາຍສ່ຳໃດ ວ່າມັນຈະຫຼາຍສ່ຳໃດເນາະ. ດຽວພາທຸກທ່ານໄປເບິ່ງນຳກັນເດີທ່ານຜູ້ຊົມ ໄປພ້ອມກັນເລີຍຄັບ. ດຽວຈະໃຫ້ອີ່ແມ່ເປັນມືກ້ອງ ດຽວນີ້ຈະສອນອີ່ແມ່ເປັນມືກ້ອງ ຈັກໜ່ອຍອີ່ແມ່ຈະເປັນມືກ້ອງລະດັບໂປຣຈ້າ. ດຽວໄປເບິ່ງເດີທ່ານຜູ້ຊົມເດີ ເບິ່ງກັນເນາະ ວ່າມັນຈະກ້ຽງຫຼືບໍ່ກ້ຽງ. ໂອ້ my God ພະເຈົ້າຈອດ ທຸກຢ່າງກ້ຽງກຣິບ ໄມ່ເຫຼືອອະໄລລະຈ້າ. ນີ້ ວ້າຍ <laughs> ເຫຼືອ ອັນນັ້ນມັນຍັງເຫຼືອຢູ່ ອັນນັ້ນມັນມີແຕ່ໂຍ່ລົງໄປລຸ່ມເນາະ ເພາະວ່າມັນຈະເປັນເຫວ. ໂອເຄ ເຫັນບໍ່ທ່ານຜູ້ຊົມ ເຫັນບໍ່ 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 ເຫັນອີ່ຫຍັງບໍ່? ນີ້ ຕ້ອງເຫັນແມ ເຫັນແມ ເຫັນແມ ເດົາເບິ່ງແມວ່າ ຈະບອກທ່ານຜູ້ຊົມວ່າເຫັນອີ່ຫຍັງ. ຄືວ່າໜໍ່ເນາະຄັບ ໜໍ່ນີ້ມັນອອກມາຫຼາຍໆ ນີ້ໆໆ ຕ້ອງເຫັນແມ ນີ້ ຢູ່ທາງພຸ້ນນີ້. ໂອ້ my God ພະເຈົ້າຈອດນີ້ ຄັນຍັງບໍ່ເຫັນຈະພາໄປເບິ່ງມໍ່ໆກັນ. ອ້າ ຄຸນພະຄຸນເຈົ້າ ແມ່ ມານີ້ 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 ນີ້ໃຫ້ອີ່ແມ່ມາຕາມຫຼັງ. ດຽວນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່ ນີ້ ຄວາມຫຼາຍ ຄວາມອະລັງການຍິ່ງໃຫຍ່ ນີ້ໄງ. ໂອ້ ສູ້ອີໂອໄດ້ແລ້ວ ດຽວນີ້ສູ້ອີໂອໄດ້ແລ້ວ. ໂອ້ ອີໂອຢູ່ລ່ອງຊານນີ້ນະ ໄດ້ຫຼາຍເຕີບນີ້ ຫັກໄປແລ້ວໜຶ່ງອັນ. ໃຫ້ຄຸນແມ່ນີ້ເປັນມືກ້ອງນະ ດຽວນີ້ຄືແບບປາດ ດຽວຈະຫັກເອົາ ອືດ ອືດ ອືດ. ນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ນີ້ຄືສູ້ຂອງຍາຍໂອໄດ້ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວຈ້າ. ໂອ້ ນັ້ນດີເຮົາ ຄືຕອນນັ້ນນີ້ມັນບໍ່ອອກ ແລ້ວມັນຢູ່ແບບ ມັນຢູ່ໃກ້ໆຫັ້ນ ໄປເກັບກັບນ້ອງຟ້າໃສຫັ້ນ ມັນບໍ່ອອກເນາະ. ອີໂອໄປເກັບຢູ່ບ້ານ ຫຼາຍຂະໜາດ. ດຽວນີ້ນ້ອງເອີຍມາສູ້ຍາຍໂອແລ້ວຈ້າ. ເອົາມາ ເອົາມາ ອືດ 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 ມັນຕ້ອງຫັກອອກນີ້ ນີ້ ນີ້ ຫຼາຍບໍ່ ຫຼາຍບໍ່ທ່ານຜູ້ຊົມ? ນີ້ໄງ ນີ້ໄງ. ໂອ້ ອັນນີ້ຕ້ອງເອົາມີດເນາະ ຄືມັນຕ້ອງເອົາມີດນີ້ຄັບ ເອົາມີດນີ້ຄັບມາເຈາະໃສ່ ນີ້ ນີ້ ຕ້ອງຂຸດຄືຈັ່ງຊີ້. ນີ້ໄງ. ໂອ້ໂຫ ໂອ້ ດຽວປານດຽວມັນເຈາະຢູ່ເດມເນາະ.
ເດມເລົ່າ.
ໂອ້
ເຮີ້ຍ ຈັບໃຫຍ່.
มันน่าจะนะ กวาง นี่ท่านผู้ชมดูสิครับ นี่ได้มากมายยิ่งใหญ่อลังการนี่ อ้าว เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว อันกำลังป่งมานี่ ท่านผู้ชมเห็นอีกแล้ว แต่นู่นเลยนี่ ถ้าตัดถึงได้
มันพอไปทำอยู่เลยครับ
มาทำ อีแม่ว่า อันนี้น้อยๆ ไม่ต้องเอาแล้ว แต่ยายเอ๋ยบ่ยอมจับ ยายเอ๋ยจะต้องเอาค่ะ เอ้ย ปะนาอยู่แดมนึงที่เราเหรอ อย่างนี้ทั้งนั้นที่เราเนาะ
นี่ก็มันได้นิ่งยังเลยนี่
นี่กัดเองนี่ นี่ไง น้อยก็เอา น้อยก็กินได้ท่านผู้ชม ตอนนี้คือ
น้อยก็
สายตาวอกแวก นี่ไง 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 โอ้ คุณพระคุณเจ้า นี่ไง นี่ไง โอ้ หลายขนาด หลายคัก โอ้ my god มันออกลูกออกหลานท่านผู้ชม มันมาอย่างนี้มาฟาดอะ
ฟาดเอา
นี่ไง หลายคัก หลายขนาด นี่ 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 เราต้องขุดเข้าไปลึกๆ มันจะมีมีดอันหนึ่งแหลมๆ แต่ลืมเอามาเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอามีดอันนี้มา มีดอันนี้ก็เอาได้ นี่ไง หู คุณพระคุณเจ้า มันต้องใหญ่คือจังซี่ อันนี้อีก เอิก เอาอีก เอาอีก นี่ไง โอ้โห ท่านผู้ชม คือมันยิ่งใหญ่อลังการ มันตุ้ยๆ มันออกปอก มันน้อย แต่มันตุ้ยครับท่านผู้ชม โอเค ไปบัดนี้ ไปหม่องอื่นกันเลย ต้องใช้สายตากวาดไป
ง่ายกุ้มง่าย
ง่ายง่ายง่าย อันนี้ก็มีครับ แต่มันน้อยครับ นี่ไง บ่ต้องให้มันเหลือ มันจะน้อย มันจะใหญ่ เราก็ต้องเอาให้เบิด โอเค สายตา อันนี้มันจะน้อยเกิน
ช่างก็ทำเอา
น้อยก็เอา น้อยก็เอา ท่านผู้ชม บ่เอาละ น้อยจ้ะ น้อยก็เอา ท่านผู้ชม น้อยก็เอา นี่ไง น้อยก็เอา
Chắc đi thùng à.
ท่านผู้ชม นี่ครับ จะให้โชว์ให้เบิ่ง หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวจะให้คุณแม่เขาเป็นผู้จับกล้องนะ อ่ะ เริ่มขุดกันเลยครับพี่น้องครับ เริ่มจากตัวใหญ่ๆ นี่เลยครับ นี่ไง นี่ไง เออ ยก อันนี้ก็น้อย เฮาก็หักเอา อันนี้ก็น้อย เฮาก็หักเอา น้อยมันก็เป็นกินครับท่านผู้ชม นี่ อุ้ย อันนี้มันหักไปแล้ว โอ้ย บ่เอาแล้ว ต้องประหยัดหลายนะท่านผู้ชมนะ โอ้โห
Chắc chạy tới chỗ.
มาเอาตัวนี้ ตัวใหญ่ๆ ไปเลยครับ อันนี้ก็จะเอา น้อยก็จะเอาท่านผู้ชม นี่ไง อันนี้ก็จะเอา โอ้โห นี่มาต่ออันใหญ่ๆ เยอะ โอ้ คุณพระ คุณเจ้านี่ หักไปเลยปื๊ด อันนี้ปื๊ด หักมาโลด นี่ เรียบร้อยท่านผู้ชม นี่ อันนี้ก็หักไปโลดปื๊ด เรียบร้อย มาต่อทางหลุมมา โอ้ ว้าว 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 ท่านผู้ชม
Tỉ chế phun đang à? Chóng.
โอ้ นี่ไงครับท่านผู้ชม อายาก ยิ่งใหญ่อลังการ ยิ่งใหญ่อลังการท่านผู้ชม มาต่อด้วยตัวนี้ อันนี้เป็นน้องเนาะ อันนี้เป็นเอื้อยเนาะ โอ้ย จักแม่นเอื้อย จักแม่นอ้ายก็บ่ฮู้แล้วเนาะ นี่ไง เออเฮ้อ มันต้องหัก มันต้องหัก นี่ไงท่านผู้ชม เห็นมันออกมาน้อยๆ แต่มันก็ใหญ่ อันนี้คือมันตุ้ยเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ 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 โอ้ My God พระเจ้าจอร์จ
Tôi nhặt đi bánh nhang.
เออเฮ้อ ว้าว นี่ไง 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 ว้าว ว้าว มันยังมี ยังมีท่านผู้ชม นี่ไง นี่ไง มันยังมี นี่ไง โอ้โห มันบ่แม่นของง่ายท่านผู้ชม นี่ เราต้องขุด ขุด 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 ขุดมันเนาะ เออเฮ้อ โอ้ อันนี้ขุดแบบง่ายๆ ปาดบาดหนึ่งเรียบร้อย
Chắc có một chai thảo glut đâu.
อันนี้ ว้าว อันนี้มันสุก <laughs> มันสุกแล้ว มันถึกไหมท่านผู้ชม มันสุกแล้ว ยืนเบิ่งสั่งอย่า
Tôi dùng.
แต่อันนี้ยังเป็นอยู่ นี่ไง
Kon koi dang mo teng sap chom ti.
ท่านผู้ชม อันนี้อีก อันนี้ก็ถืกไม้ อู้ มันถืกไม้แล้วท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ก็ถืกไม้ อันนั้นก็ถืกไม้ อันนั้นก็ถืกไม้ ถืกไม้มาแล้วเนาะ ของข้าพเจ้าลืมเอาก่อนจืด มันไหม้หมด
Phải kui lao ja kui tâu ning khe nam sam ne. Nai go. Pa go. Yo kle ning go. Thap mu mu hom ơi lot ngo.
ท่านผู้ชม อันนี้คือน้อยหลายเนาะ บ่เอาแล้วเนาะ
Nai we ma le. Le le kri le a tun le le.
นะ
Le. Ngau ngau le le.
โอเค เรียบร้อย ไปเอาตัวใหญ่ๆ เลยจ้า มานำกันเร็วมา มาเตรียมหน้าจริงก็เถอะ ท่านผู้ชม จงดู จงดู อันนี้คือยิ่งใหญ่อลังการเลยจ้ะ มันต้องแบบใส่พลังหน่อยหนึ่ง ออก
Ge cha nyap ti pan yang we.
นี่ไง
Ting plak, ting plak.
มันร้อนตัวนั้นมา นี่ อันนี้คือยิ่งใหญ่อลังการยิ่งนักท่านผู้ชม นี่ นี่ ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ ท่านผู้ชม อยู่อันนี้ก็มีเนาะ นี่เฮาหักเอาเลยตัวนี้ นี่น้อยเฮาก็เอาได้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ยังมี โอ้ คุณพระคุณเจ้า อุดมสมบูรณ์ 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 ขุดเอา
Kong kon go.
ขุดเอา ขุดเอา โอ้ย อันนี้เฮาต้องขุดลึกๆ ต้องให้มันได้ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะใหญ่ได้ ໂອ້ໂຫ ໂອ້ ຂຸດອັນນີ້ໃຫຍ່ບໍ່ໄດ້ ຫັກໄປແລ້ວເຄິ່ງໜຶ່ງ. ໄປ ຂຶ້ນໄປເອົາທາງເທິງ. ໂອ້ໂຫ ນີ້ຄັບ ນີ້ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ເຮົາຕ້ອງຂຸດອອກ ລະວັງແມ່ເອີຍ. ອັນນີ້ຄືຫັກເອົາ ນີ້ຄືຫັກເອົາ. ເຢ້ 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 ຂຶ້ນມາເທິງອີກ.
ວ່າລົງໜ້າໄປແວະ ມັນທຳໆແວະ.
ທຳໆມາ ໂອ້ ຢູ່ທາງນັ້ນຍັງມີ ທາງນີ້ ທາງນີ້ ນີ້ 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 ອ້າ ຄຸນພະ ຫັກເອົາເລີຍ. ອັນນີ້ເຮົາກໍເອົາ ອັນນີ້ເຮົາກໍເອົາ. ໂອ້ໂຫ
ນີ້ລະເຈົ້າລະກຳນະ.
ວ້າວ ອັນນີ້ອີກ ນີ້ໄງ ອັນນີ້ກໍຫັກເອົາເລີຍ ອັນນີ້ກໍຫັກເອົາເລີຍ.
ຕຸໂຍ ໂຍໂຍ.
ບໍ່ເອົາລະ ຕົວນ້ອຍໂພດ. ຂຶ້ນໄປເອົາເບື້ອງເທິງທ່ານຜູ້ຊົມ. ອັນນີ້ຄືບໍ່ມີລະ ອັນນີ້. ເຮີ້ຍ ອັນນີ້ໄງຄັບ ນີ້ໄງຄັບ ອັນນີ້ໄງຄັບ ນີ້ໄງຄັບ. ທ່ານຜູ້ຊົມ ເຮົາຈະຕ້ອງໄປບ່ອນຮ້ອນໆ ໄປບ່ອນປານ ໂອ້ ປານ ບໍ່ແມ່ນຫິມະເນາະ ຄືນະ ພູໄຟລະເບີດ ຄືມັນກຳລັງໄໝ້ແລ້ວ ມັນຮ້ອນມາກ ແຕ່ເຮົາຈະຕ້ອງໄປຫາກິນເນາະ. ດຽວໄປເບິ່ງເດີ. ຫັກເອົາ ວ້າ ມັນໄໝ້ມາແລ້ວ ມັນໄໝ້ມາແລ້ວ. ອັນນີ້ໄງຄັບ ອັນນີ້ໄງ. ໂອ້ໂຫ ມັນຍັງມີ
ໄກ່ເຮົາ ໄກ່ເຮົາ
ເປີດສັກສູດງ່າຍຄ່ະ
ເປີດ ຕົວເຈກຳຕົວໂຍ.
ນີ້ກໍຍັງມີ ນີ້ໄງ. ໂອ້ໂຫ ເຍອະ ໂອ້ຍ ກູຄ່ອຍ
ປາກໍ
ອັນນີ້ຄືເອົາສັ້ນໂພດ ມັນບໍ່ເປັນເອົາແລ້ວເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ໄປເປັນແລ້ວນີ້. ໂອ້ໂຫ.
มีทองนี่อีกครับพี่น้องครับ นี่ไงครับ <coughs> ชัยชนะ เอาหมดแล้วเว้ย กลับบ้านไปเดี๋ยวนี้ เวิร์ก โอเค
ແລ້ວກໍເຈມຸ.
ໂອເຄ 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 ໂອເຄ. ກໍ ນີ້ຢາກຈະສັບ ທ່ານຜູ້ຊົມ ເຮົາຈະມາໂຊໜໍ່ໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ນີ້ ໜໍ່ເຮົາ ອອກ ມັນຕ້ອງຖອດອອກ. ອັນນີ້ຄືເພື່ອທ່ານຜູ້ຊົມໂດຍສະເພາະເລີຍ. ນີ້ ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່ ໄດ້ໜໍ່ຫຼາຍຄັກເລີຍຂະໜາດ ນີ້ໄງ ນີ້ໄງ ເຫັນໄໝ ເຫັນໄໝ ໄດ້ທັງໜໍ່ ໄດ້ທັງໃບ ໄດ້ທັງກ້ານ ປາດຕິໂທ ປາດຕິທ້າຍ ນີ້ ອັນນີ້ໃຫຍ່ຄືໂຕນີ້. ດຽວເຮົາຈະເອົາໄປໃຫ້ນ້ອງສາວເຂົາແຕ່ງຢູ່ເຮືອນເນາະ ໃຫ້ເຂົາໄປປອກ ເຮົາເມື່ອຍລະ ເຮົາບໍ່ເຮັດລະ ຄືມັນໝົດແຕ່ສ່ຳນີ້ລະ ທ່ານຜູ້ຊົມ. ກໍ ຄຸນພະ ເຮີ້ຍ ກິນນ້ຳອີ່ມເນາະ ທ່ານຜູ້ຊົມ. ຕອນນີ້ນ້ອງເອີຍຈະອຳລາພາຈາກ ດຽວຈະສອນອີ່ແມ່ປິດຄລິບອີກບາດໜຶ່ງ. ຂອບອົກ ແມ່ເວົ້າຕາມລູກເດີ. ຂອບອົກຂອບໃຈ.
ຂອບອົກຂອບໃຈ.
ທ່ານຜູ້ຊົມທັງຫຼາຍ.
ທ່ານ
ຜູ້ຊົມ
ທ່ານຜູ້ຊົມທັງຫຼາຍ
ທີ່ຕິດຕາມຄລິບຂອງນ້ອງເອີຍ.
ທີ່ຕິດຕາມຄລິບຂອງນ້ອງເອີຍ.
ດຽວເຮົາສອງແມ່ລູກ
ດຽວເຮົາສອງແມ່ລູກ
ຂໍອຳລາພາຈາກ
ຂໍອຳລາພາຈາກ
ຄລິບນີ້ໄປກ່ອນເດີ.
ຄລິບນີ້ໄປກ່ອນເດີ.
ບາຍບາຍ. ໂອເຄ ຮຽບຮ້ອຍ.